สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ไหนอัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย ดูสิมีอะไรโตบ้าง อัปเดตหน่อย ช่องนี้เป็นช่องที่อัปเดตจาก ช่องต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plants นะคะ เราปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนี่ปลูกนั่น แล้วเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกๆคนดูที่ช่องนี้ เริ่มจากตรงนี้ดีกว่า กิ่งมะยมที่ตัดปักชำ โตดี อันนี้เราตัดแต่งเขาไปหลายรอบแล้วนะ เห็นไหม ตัดแต่งแล้วก็เอากิ่งเข้ามาปักชำเนี่ย กิ่งตัดกิ่งแล้วปักชำ เนี่ย สี่กิ่งนี้ถือว่าติดแล้ว กิ่งมะยมที่ตัดปักชำ เพราะเขาแตกยอดมาแล้ว นี่พริกพริก พริกกะเหรี่ยง ถือว่างามดีนะนี่ ที่คุณจิรภาให้มาเนี่ย ถือว่าโตดีใช้ได้ อันนี้อะไรมาจิ้มไว้ลืม ส่วนนี้ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว เอ่อตัดยอดมาปักชำได้นะ นี่ก็ ตัดปักชำไว้ ของ นี่ ของคุณหน่อยเนียมหูเสือบ้านไร่วังพยอมตัดกิ่งมาปักชำเต็มไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เอาไว้รอบบ้านเลย อืม ปลูกผักทุกอย่างที่กินได้ ปลูกผักปลูกพืชสมุนไพร ที่กินได้ให้หมดตอนนี้ นี่แมงลักเราก็ตัดไปจิ้ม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 เห็นป่ะเนี่ย ตัดปักชำหมดเนี่ย ตัดยอดเขาเนี่ยปักชำ เนี่ยยอดยอดอ่อนๆเงี้ยปักชำติดดีดีนะ เนี่ย เนี่ยเด็ดยอดมาอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มเลย เนี่ยพวกเนี้ย จิ้มนี่นี่ก็จิ้มเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยติดหมดแล้วมีราก จิ้มไปแบบนี้แหละ เนี่ย แต่เวลาทำทำตอนเย็นๆนะ หรือไม่ก็เอาไปไว้เข้าร่ม ไม่งั้นเดี๋ยวแดดเผาตายนี่มะยมปักชำ มะยมปักชำ สวยงาม โตดีแต่ไม่รู้จะปลูกที่ไหน นี่ นันเฉวยนี่ต้องปลูกไว้นะ เพราะว่าอะไรเปล่า เพราะว่าเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลง กินบำรุงร่างกายได้ เพราะว่าอะไร สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ กินวันละใบก็ได้แล้วไม่มีปัญหาอะไร จริงๆกินวันละใบก็พอแล้ว มันหวานญี่ปุ่นจะได้กินหรือเปล่ายังไม่รู้เลย อืม ก็รอดูรอลุ้นมันหวานญี่ปุ่น สวัสดีป๊า
สวัสดี
อืม ดูดิดูพริกดูพริก
นึกว่า
เหรอ
สั่งสาย ไอ้ถุงซิปล็อกออกมาละ
เหรอ ตายยากรุ่นนี้ ป้าป้าก็แซวเราไปฉีดวัคซีนมานึกว่าใส่ ว้ายฮัดเชยฮัดเชย อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวันจนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันจามฮัดเชยฮัดเชย อันเนี้ย มันติดดอกขนาดนี้นะดูดีดีนะ แต่ยังหา ดอกที่เป็นตัวผู้ยังไม่มีเลย เออตัวเมียติดดอกยังดกเลยดูสิเนี่ย ดูดิตัวผู้ทั้งนั้นเลยเนี่ย จะหาผู้สาวนี่ยังไม่เจอเลยเนี่ย แตงไทย ต้นแตงไทย อยู่ตรงไหน ติดดอกดีใบเบยอย่างเงี้ยโอ้อย่างดก นี่เขา อยู่ในกระถาง เอ๊ะ อันนี้ ไม่ใช่อยู่ในกระถางที่เราหมัก หมักดินไว้อะ ดูอะ ดูเขาติดดอกสิ ติดดอกดีดี นี่กระชายที่ไปเก็บมาแล้วก็เอามาหมกหมกหมกหมักไว้เนี่ย โอ้ยติดแล้วเพิ่งจะเห็น อ่ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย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 โอ้ยหนึ่งลูก อ๋อตาไม่ดีเอง อุ้ยติดตั้งหนึ่งลูก ไหนดูสิ มีอีกเปล่า โอ้ยดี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  อือหือ ติดตั้งหนึ่งลูกก็ดีใจ นี่โหหรือเปล่า มีป่ะไหนดูสิ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวพันดก อันนี้กระเจี๊ยบที่เราตัดตัดกิ่งเข้าไปแล้วเขาแตกมาใหม่นะ เนี่ยตัดกิ่งเข้าไปแล้วเขาแตกมาใหม่โตดีดีเลยกระเจี๊ยบเนี่ยกระเจี๊ยบเขียวพันดกเนี่ย เก็บไปกินได้แล้ว เก็บอ่อนๆนะกินนี่อ่อนๆอืมนี่ใบบัวบก ใบบัวบกนี่โห เอารากถอนไปวางตรงไหนก็ โตดีเลย ขยายพันธุ์เร็วด้วยใบบัวบก นี่เพิ่งตัดเก็บไปนะเนี่ยผักบุ้งเนี่ยแตกอีกแล้ว นี่ แตกออกมาแล้วเราตัดแล้วไปจิ้มจิ้มไว้ตอนนี้แตกเยอะเลย เนี่ยตัดใบไปกินเอาข้อกดให้จมดินนี่ ขยายได้ไม่รู้จบเลยเนี่ย เนี่ยปลูกครั้งเดียวนะขยายได้ไม่รู้จบเลยนะ ยอดอวบดีป่ะ ผักบุ้งจีนเนี่ย ปลูกครั้งเดียวขยายได้ไม่รู้จบ เอาเม็ดกระเจี๊ยบมาโรยโรยไว้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย อันนี้มะนาวเป็นดอกพิเศษที่ตัดกิ่งปักชำคะน้าไดโนเคลดูไดโนเคลดิ เป็นไงมั่งดูดีไหม อืมพยายามหน่อยลูกพยายามหน่อยโตหน่อยนะโตหน่อยนะเออโตหน่อยโตหน่อย เนี่ยเอามาจิ้มไว้ โหระพา กะเพราแดงก็เอามาโรยๆไว้ นี่อย่างเงี้ย เห็นป่ะ เด็ดเด็ดอย่างนี้นะ เอาจิ้มลงดินขยายพันธุ์ได้ เด็ดใบไปกินเอาใบออกไปสักหน่อยก็ได้ จิกเอาเล็บจิก เอาเอาเอาเล็บจิกเอาไป เนี่ย จิ้มไป เขาก็ติด ทำตอนเย็นๆเนี่ยอย่างเงี้ย รดน้ำเช้าเย็นนี่ก็ติด ติดง่าย กะเพราโหระพาแมงลัก ยี่รา ตัดยอดปักชำติดง่ายนะ นี่อย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนกันนี่โหระพา เด็ดมานะ เอาใบออก เนี่ยอย่าลืมนะเด็ดใบออกของเราไม่ถนัดก็ปักจิ้มไปอย่างเงี้ย เนี่ย ติดง่าย รดน้ำเช้าเย็น มะกรูดที่เพาะจากเมล็ด ก็โอเค อันนี้ก็ไปเอาเมล็ดมาโรยๆไว้ขึ้น โหระพาเก็บไว้บางต้นเพื่อที่จะให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ไง อุ้ย ข้าวโพดหวาน ขึ้นเนาะ เออขึ้นขึ้นข้าวโพดหวานขึ้นอยู่ แข็งแรงอยู่ เอาโน่นอันนี้มีโรยๆไว้ โอเคข้าวโพดหวานเฮเหลิม โอ้นี่ มะม่วง แล้วไม่ใช่มะม่วงมะเขือม่วงมะเขือยาวม่วง นี่ นี่ โตดีนะ โตดีแข็งแรงดีนะเนี่ย อันนี้โหระพามาจิ้มจิ้มโรยๆไว้ เด็ดยอดให้เขาแตกเป็นพุ่มๆนะ เนี่ย จิกจิก จิกเอาเล็บจิก ให้เขาแตกเป็นพุ่มๆเขาจะมีใหม่ อันนี้หนอนชอนใบเด็ดออก ถ้าเห็นหนอนชอนใบแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรเด็ดออกให้หมด โตดีเหมือนกันเนี่ยมะเขือ มะเขือม่วง อันนี้มะกรูดมะกรูดมะกรูดเพาะจากเมล็ด เดือนกุมภานะมีนาเนี่ย โตช้านะแต่เขาจะแข็งแรงไงเพราะเขามีรากแก้ว นี่เนียมหูเสือของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมเราตัดปักปักจิ้มจิ้มไปเยอะเลย นี่นี่ เนี่ยเนียมหูเสือ นี่นี่ก็เนียมหูเสือตัดกิ่งปักชำติดง่าย อันนี้สะระแหน่เนี่ยนั่นนั่นนั่นเอามาโรยนะเพิ่งจะเป็นครั้งแรกก็เนี่ยที่ โรยเมล็ดพันธุ์แล้วเขา โต ปกติโรยไม่ขึ้นคราวนี้งอกแฮะ อันเนี้ยอยากให้ทุกคนรู้ว่า เอ่อพุทรานมสดสามารถตัดกิ่งปักชำได้ ถ้าเห็นเขาแตกยอดออกมาแบบนี้คือรากเขาเดินแล้วนะ เนี่ย เห็นป่ะ นี่กิ่งปักชำนะ ถ้าเห็นเขาแตกยอดมาแสดงว่ารากเขาเดิน นี่ โดยธรรมชาติของพืชเนี่ยถ้ามีการแตกยอดแตกใบออกมาแสดงว่ารากงอกหาอาหารแล้วเหมือนต้นนี้โอ้โตดีอันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้สามารถตัดกิ่งปักชำได้อันนี้เป็นต้นหมึกอะเนี่ยเดี๋ยวถอนมาให้ดูต้นหมึกอะ เห็นไหม นี่ เห็นไหมว่าตัดกิ่งปักชำได้ เนี่ยต้นหมึก เนี่ย ตัดกิ่งปักชำได้เลย เอาไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องทำคลิปอีก เอ้ยมีงี้ด้วยเหรอเออมีงี้แหละ ไอ้กดไว้ก่อน เออแล้วก็กดไปก่อนเดี๋ยวไปทำลงอีกช่องนึงนะ นี่ไงเห็นไหม ที่ตัดที่เราตัดกิ่งมาปักชำ เดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นปกคลิปช่องช่องหลัก อันนี้พาชมสวนไปก่อน แล้วก็เอากิ่งมะนงมะนาวมาจิ้มมาทิ่มมาทิ่มไว้เนี่ยเห็นไหมกิ่งมะนาวตัดปักชำเนี่ย กิ่ง เนี่ยมันติดง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ยพุทรานมสดเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็พุทรานมสด ได้เห็นยอดเล็กๆเขาแตกมาไหม เออ ได้ตั้งหลายต้นเนี่ยพุทรานมสด วิเธอ เธอแหล่มากเลยนะเธอจะออกดอก ไอ้กิ่งนี่ เป็นดอกพิเศษ เออเออต้นกิ่งแค่เนี้ยออกดอก เด้อ ตาหลก อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็อันนี้ก็พุทรานมสด ตัดกิ่งมาทิ่มไว้นี่ นี่ก็พุทรานมสดเนี่ย แตกใบแตกยอดออกมา ตัดมาจิ้ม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 เนี่ย โอ้ยตายแล้วติดดอกออกผลเยอะดีแท้ น้องหนวด พี่นัทบัตเตอร์เนี่ยดูสิ โอ้ยเต็มเลย มะพร้าวเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วยนะจ๊ะน้องหนวดปลูกอีกเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม นี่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  นี่ เห็นไหม เนี่ย ตัดกิ่งปักชำได้ตอนกิ่งได้ขยายพันธุ์จากเมล็ดได้สามารถตัดปักชำ แบบควบแน่นก็ได้ ตัดกิ่งแล้วไปทิ่มทิ่มก็ติด เออเนี่ยตัดกิ่งกิ่งเนี่ยกิ่งนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเราตอนไว้ เรายังไม่ได้แกะออกเลยนะ เดี๋ยวเราว่าจะตัดกิ่งนี้เราไปลง ลองลงกระถางหน่อยดิ เออ เดี๋ยวจะลองเอาไปลงกระถางดู รากยังไม่งอกนะอันนี้ หรือไง อ๋ออ๋อมีมีมีรากแล้ว รากงอกน้อย เดี๋ยวนี้ก็จะลองตัดเอาไปลงกระถางถ้ามีรากสัก นิดๆหน่อยๆก็ลงได้แล้วน่ะ พืชผักชนิดใดก็แล้วแต่สามารถตัดกิ่งขยายพันธุ์ได้นะอย่างเงี้ย สามารถเอาไปลงถุงเพาะชำได้แล้ว อืม โอ้ย นี่ฟ้าทลายโจร เรามาเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาดินโรยๆไว้ นี่เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วให้เขาร่วงหล่นแถวเนี้ย เพราะเราต้องการมากเลยนะ ฟ้าทลายโจร เอาไว้เนี่ยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตัดครึ่งนึงที่เป็นดอกๆเนี่ยสามารถเอาไปทำชาได้ละ ตัวยา ตัวยาเยอะละ ตัวยาจะเยอะก็ตอนที่เขาติดดอกเนี่ย ตัดครึ่งนึงเลยเขาจะได้แตกใหม่แล้วเอาไปทำยา เนี่ยตัดแล้วก็เอาไปตากแห้ง ทำชาดื่มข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 มจริงๆ เลยไม่ได้ไงอือว่าไงจ๊ะ มะเขือ ม่วง มะเขือเปราะลูกเล็กๆนี่ เอ้า ซูมหน่อยซูมหน่อย ซูมหน่อย เออ สวยงาม มะเขือพวงนี่ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆพอๆกันกับนี่เลย นี่ นี่ก็ตัดกิ่งปักชำง่ายมันปู อยากให้ทุกคนหามาปลูกนะพวกมันปู เพราะว่าเขามีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก อุ้ย ผักกาด เอาเม็ดมาโรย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 ไว้ โตดี อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำทั้งนั้น อืม โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูพัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียน มาสิบแปดหน้าฝน จบ พาทัวร์ดูแค่นี้แหละ ช่องนี้ไม่ค่อยได้ลง ก็เลยไม่ค่อยมีเหรียญงอกเท่าไหร่ ชมสวนไปเพลินๆนะจ๊ะ แค่นี้นะ